เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Farming Simulator 19 อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับสามสิงห์ขนองลำนะครับผม ก็ดำเกษตรหมดเลยนะครับผมมีคันหนึ่งอ่ะแปลกเพื่อนนะฮะก็วันนี้นะครับผมก็มากับน้อยเกมแล้วก็เสี่ยปาล์มนะครับผม
<laughs> ไอ้ปาล์มมันสตาร์ทรถไปแล้วพี่
รีบเลย เอาละครับวันนี้เราจะไปขนหญ้ามาให้วัวของเรานะครับผมนะพอดีเราเนี่ยเปิดฟาร์มนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันอยู่นะครับผมเรามีฟาร์มวัวนะเดี๋ยวเราก็จะเอานี่แหละครับรถพ่วงนี่แหละไปใส่หญ้ามาให้วัวนะครับผม เอาละไปแล้ว คนอื่นเขาสตาร์ทเครื่องรอแล้วฟอร์มเครื่องรอแล้วของเรานี่แบบว่า
เอารถคันนี้ไม่มีแต่เหรอพี่
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มี
โอ้จบแล้ว
อ้าว เอ๊ะรถพี่มีแต่ด้วยนะ นี่ครับรถเรามีไฟเลี้ยวด้วยนะทุกคนนะ <coughs> โอ้โหเสียงแหบนิดหน่อยนะทุกคนนะ SK อัดคลิปที่ไรเสียงแหบทุกทีนะ พอเวลาแพร่มเล่นๆนี่คือแบบเสียงแบบโอ้โห
แหลก ปาล์มปิดไฟปิดไฟปาล์มเครื่องแหลก <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว
ดูครับสองคนนั้นเขาอะไรกันก็ไม่รู้ครับสองคนนั้นนะเขากำลังจะตีกัน
ไฟอะไรพี่ไหม พี่เกมไฟอะไร
ไฟเลี้ยวมันแหลกเครื่องพี่มันแหลกไอเกมอะในเกมไม่ได้แหลกนะไอโปรแกรมอัดคลิปมันแหลก
<laughs>
โคตรเหี้ยเลย <laughs> ชนชน
มาแล้วนะครับวัยรุ่น เอ๊ะ พี่ไม่ได้ปิดรถ NPC นะพี่เปิดไว้เป็นสีสัน
เหี้ยพี่
<laughs> เปิดไว้เป็นสีสันของคลิปไงเนี่ย
ปาล์มลองชนกับรถ NPC ที่ปาล์ม อ๋อพี่ไม่หาย
พี่ไม่หาย
พี่ไม่หาย
เอาพี่อยู่นี่ พวกเองหาย
ก็ผม ก็ผมไม่เห็นแล้ว
<laughs> ได้มาแล้วโอ้โหเองตามไม่ทันพี่อ่ะ ตายแล้ว
ตอนตั้งสติแรงพี่
รถแรงว่าแต่ว่าทำไมเสียงรถมันเบาแท้วะ แซงมาเลยครับวัยรุ่นแซงมาเลยครับวัยรุ่นโอ้โหรถเราไม่โคตรแรงว่ะทุกคนนะไปขโมยรถเสี่ยปาล์มมา
แป๊บนึงพี่ผมติดป้าย ทำไมบ้านผมทำอะไรอะ
เกมติดป้ายหาเสียงเหรอเกมติดป้ายหาเสียงเหรอ
ไม่ ไม่พี่ติดป้ายไอ้จราจรนี่แหละ
อ๋อ
ที่แถวบ้านผมเมื่อกี้แถวบ้านผมทำอะไรไม่รู้อะพี่ป๊อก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 อะไรไม่รู้
เอาเกมเป็นทางหลวงเหรอ ไม่เกม
ใครทุบอะไรก็ไม่รู้
เป็นทางหลวงเหรอเกมเป็นอันนี้เหรอ
ไม่พี่ผมนี่แหละรถผมจะชนกับป้ายแหละตอนเนี้ย
ทางหลวง อ๋อ
<laughs>
เห็นเกมบอกว่าเป็นติดป้ายจราจร นึกว่าเกมเป็นทางหลวง
ติดป้าย ไม่ใช่แล้วพี่ไม่ใช่ละ
<laughs> อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมเอ้ยตายละตายละ
คนละป้ายแล้วพี่
มาถึงตอนนี้ตรงมานะนี่ มันจะมีซอยทางลูกรังอยู่ตรงนี้นะ อันนี้คือทางหนีด่าน
ไม่พาเราหนีด่านทุกครั้งอะครับทุกคน
ทางหนีด่านนะวัยรุ่น ใช่แล้วครับวัยรุ่น
<laughs>
ของเรานี้บริสุทธิ์ทั้งนั้นน่ะ
ไม่เคย ไม่เคยจะเสียตังค์ครับทุกคนครับพี่ไม้นี่
แล้วเสี่ยปาล์มเราไปไหนวะเนี่ยเสี่ยปาล์มเรา
เออผมเห็นรอยรถละ
ไปเสี่ยปาล์มเราเอ้ยเกมเบรกเกมเบรก
เออรอย ไอ้พี่
<laughs> บลายไส้ละ
ผิดคันครับผมเองผมเองผมเอง
เลย ถอย โอ้
รอเขาถอยครับทุกคนเขาขับเลยนะ
ย กลับเลยดู
เดี๋ยวได้ไปร้อยเอ็ดแน่นอนครับ
เสี่ยปาล์ม ละเอียดเอ้าปาล์มอ๋อปาล์มตามตูดพี่นี่หว่าพี่นึกว่าเกมตามตูด
ใช่พี่ไอ้ปาล์มบอกว่าขออยู่คันที่สองอ่ะ
เรียนไหนพี่ไหม เรียนไหนเรียนไหน
เนี่ยแล้ว
เออปาล์มมีคนสนใจอ่ะมีคนสนใจไอ้รถใต้เองอ่ะ
นี่เลย
ขายครับขาย
ไม่รู้ว่าจะซื้อจริงไม่รู้จะว่าจะซื้อจริงไหมนะ รอเขาถอยครับ
ซื้อปลอมแน่เลยอ่ะ นี่ล็อกลูกถอยอ่ะโคตรเท่อ่ะ <laughs> มา เดี๋ยวครับเดี๋ยวตัวนี้ครับวัยรุ่น ขออภัยในความไม่สะดวกครับ
ยากผมไม่เป็นต้นเลยอ่ะผมปรับภาพระดับกลางอ่ะ
แน่ขับเลยได้ไง วัยรุ่นส่งใต้นี่วัยรุ่นส่งใต้ โอ้โหดูนะเกมดูนะเกมเ
เออ เดี๋ยวเป็นงูพี่ของผมอ่ะ
ออเหลือทีนี่แบบ
พี่ไม้ยังเห็นผมอยู่เหรอ ผมเปิดภาพผมเปิดภาพระดับมีเดียมอะระดับกลางไงภาพไม่เห็นไม่ค่อยเห็นไกลเท่าไหร่
เห็นดิ อ๋อ เห็นอยู่พี่เห็นอยู่นวดอ่ะพี่เห็นเกมอ่ะ ตอนนี้เกมกำลังตามตูดปาล์มอยู่พี่เห็นอยู่
ตามตูดบางปามครับ ธรรมดานะ
นี่เรามาถึงแล้วตอนนี้เรามาถึงแล้วเกม
เอาไปถึงแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราใช่เดี๋ยวเราก็ตรงข้ามมาเลย ข้ามถนนมาเนี่ยข้ามถนนมาเนี่ย
ตอนนี้ผมให้ NPC ขับนะเนี่ย
NPC ขับได้ด้วยเหรอ
กดเลข3ไปพี่ให้มันให้เครื่องมัน
แมป
ทำงานเอง
นี่ครับอันนี้คือเครื่องเทหญ้าเรานะครับผมด้านในนี่คือแบบเขาจะเอาหญ้าเข้าไปนะทุกคนนะแล้วก็ไปบดนะฮะแล้วก็เอาไปให้วัว
เฮ้ย
เอาต่อคิวนะครับวัยรุ่นต่อคิวนะครับ
<laughs>
ต่อคิวนะครับวัยรุ่นต่อคิวนะครับ
รัดคิวไม่ได้เหรอพี่
แล้วแต่ ท่านสองคนก็จัดการกันเองเลยครับ
<laughs> เอารัดคิวปั๊มอะ
เอ๊ะจัดไม่ตรงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ จัดไม่ตรง
กดตัว R ขึ้นได้เหรอพี่
เฮ้อ ขึ้นแบบเดิมอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ลูกพับไปเสียปั๊บครับเสียปั๊บระวังจิ้มตูดผมนะครับเอาละเดี๋ยวเราขึ้นฟางก่อนนะครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิขึ้นหญ้าดิ
A few moments later.
เอาละตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วเหลือของ เสียปาล์มกับของเสียเกมนะทุกคนนะ นี่ฮะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่ทีมงานผมขึ้นเสร็จหมดแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะทุกคนนะ
ไม่มีผ้าคลุมด้วยทุกคนหญ้าน่าจะปลิวอ่ะ
เสร็จยังเกม เสร็จยังเสร็จแล้วเนาะไปเลยครับ
ของพี่ไม้เนี่ยโอ้โหอย่างกับภูเขาอ่ะ
โอ้โหรถเรามันสายแบกครับวัยรุ่น
<laughs>
โคตรของโคตรสายแบกครับ
คนขี้ไก่คนขี้ไก่เที่ยวนั้นก็ทีนะพี่
มา <laughs> จำได้อยู่นะตอนนั้นนะแบบว่าโอ้โหคือแบบโคตรหนักอะตอนนั้นจำได้อยู่
อัดเอง
หนักมาก
โชคดีที่ครั้งนี้มันเป็นหญ้าเบาๆอะพี่
เอาเดินหน้าไปเลยครับผมคุณศักดิ์ชัยนะฮะหรือให้ผมนำ
ไปทางเดิมไหมพี่ไหมทางเดิมไหม
ใช่ไปทางเดิมเออใช่ทางเดิมตรงไปเลย
เลือกศักดิ์ชัย
เดี๋ยวเราตามคุณศักดิ์ชัยนะฮะผมคุณศักดิ์ชัย
เออ เราตาม
ชื่อหน้ารถแอร์โคตรหล่อเลย
เราตามคุณไม้นะครับทุกคนครับ
เออ คุณน้อยเกมก็ตามตูดเรานะครับผมเนี่ยเราพูดแบบสุภาพไงคุณน้อยเกมแล้วก็คุณศักดิ์ชัย นะ
มิสเตอร์ศักดิ์ชัย
<laughs> คุณน้อยเกมครับอะไรเงี้ย
ให้ ให้ไอ้พี่ไม้ให้เรียกแบบนี้ดีกว่าให้เรียกตามชื่อหน้ารถของผมมาพี่ไม้
ฮะ ไหน
หน้ารถพี่ไม้อ่ะหน้ารถ ที่เก็บชื่อผมอ่ะ
บารมีพ่อแม่บารมีพ่อแม่นี่นะ
ไม่ชื่อเล่นชื่อเล่น ไม่ใช่
สายแจก
อะไรเนี่ย
ไม่ชื่อ
เอาพี่รถผม
ไล่ศักดิ์ชัย
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่อีกชื่อนึงอ่ะ
ไล่ศักดิ์ชัยอ๋อในหัวปาล์มในหัวปาล์ม
ไอ้เรียกนั่นแหละ
เอ๊ในหัวปาล์มฮะในหัวปาล์ม
พี่ไม้ผมลงข้างทางแล้วพี่โอ้โห
เอาเรียบร้อยแล้วครับผมน้อยเกมลงข้างทางแล้วฮะเป็นไง
เบรก
ขึ้นไหนบอ
พี่ไม่เบรกก่อนนะคันนั้นน่ะ
กำลังไปพี่ผมกำลังไป
เบรกให้อยู่นะ
ผมกำลังออกใหม่ คนหนักเบรกไม่อยู่พี่คันนั้นอ่ะ
เบรกไม่อยู่อะปาล์ม
อันนั้นเบรกไม่อยู่กันนะ
โอ้โหดู ใส่โคตรเยอะอะ
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
โอ้น้อยเกมซิ่งมาเลยครับทุกคนครับกลัวทำรอบไม่ทันฮะทุกคนโอ้ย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 
ธรรมดาพี่รถผม
โอ้โหแล้วพี่เลี้ยวทีได้ลงตะคองไปเลยอะ
โอ้ โห
เรียบร้อยครับน้อยเกมโอ้โห
เนี่ยผมโอ้
นึกว่าชูสิงโตครับผมเชิดสิงโตนะฮะ
เกิดอะไรวะ
ชูสิงโต
รถโคตรหล่อทุกคนเออ จริงๆจริงๆก็ธรรมดาครับรถพี่ไม้อะนะต้องหล่อทุกคันอยู่แล้วแหละ
ใช่แล้วครับผมโอ้โหโอ้ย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 
แต่ก็สู้ แต่ก็สู้ผมไม่ได้นะทุกคนนะผมหล่อกว่าครับคนขับหล่อกว่านะธรรมดา
โทษโทษโทษ นะ
เอาเอาปาล์มไปไหน
มาใครถึงก่อนกัน
<laughs> ปาล์ม
ไม่ไปได้เหมือนกันไปได้เหมือนกันแต่ว่าพี่จะมาทางลัด
ยูโอเคเอา
เอาแล้วไม่บอก
พี่มาทางลัด
เอา
ไม่ปาล์มไปทางโน้นก็ได้
เอา ปาล์มกระโดดพี่เออโอ
โอ้ยปาล์ม้ลัดมาเลยอ่ะปาล์มลัดมาเลยอ่ะมันมีทางลัด พี่ลืมบอกไปเห็นปาล์มเลี้ยวไปเลยพี่ก็ปล่อย
โหไอ้ปาล์ม พี่ต้องดูไอ้ปาล์มขับพี่พุ่งอย่างกับหมาพยศเลยพี่
โอ้โห
ครับ
แต่ละคนตีนผีทั้งนั้นเลย
วัยรุ่นตีนผีครับวัยรุ่นรวยครับมีเงินซ่อมอะธรรมดาครับมีเงินเหลือครับ
ระดับในหัวปาล์ม
สังกัดในหัวปาล์มนี่รวยทุกคนครับ
ใช่แล้วครับผม
รวยแต่เขือครับทุกคนนะ
แล้วแต่คุย <laughs> อย่างเช่นคุณน้อยเกมนะครับผมรวยมากครับ
ใช่ครับตอนนี้ในบัญชีมีอยู่7 บาทครับนั่งมองเงินในบัญชีตัวเองแล้วก็ตลกอ่ะ
แปว ตบมุกตบมุก
แบบว่า
<laughs> ตบมุก
ผมไม่มีเงินกินด้วย ผมจนแล้ว
ขอบริจาคจากท่านผู้ชม
จากคุณนะ
เบรกนะครับวัยรุ่น
โอ้ โหไซเรนนะโทษนะไซเรน
รถใครเบรกไม่ดีก็ต้องเบรกนั่นไงว่าแล้วพูดไม่ทันขาดคำ
ปัง
รถใครเบรกไม่ดี
โอ้พี่ไว้ขอโทษครับ
A few moments later.
มาแล้วดูหมูพี่โคตรอุดมสมบูรณ์อ่ะ เดี๋ยวรอรถขนสัตว์เสร็จก่อนโอ๊ย
พี่ไม้เป็น ผู้
พี่ไม้
โอ๊ยโอ๊ย
บ่าวเลี้ยงหมูอะทุกคน
หมูพี่ไม้เป่าลมอ่ะ ดูอ้วนๆอ่ะ
ใช่หมูเป่าลมอ่ะ
พี่ไม้เอาเครื่องพี่ไม้เอาเครื่องเป่าลมอะครับทุกคนยัดเข้าท้องหมูเลยอะ
หมูเป่าลมอ่ะ ใช่ครับ ใช่แล้วฮะนี่ครับวัวเราก็อุดมสมบูรณ์นะครับผมมาท้องสะพานเอ้ยไม่ใช่ดิโอ้โห
นะ ใจเย็นพี่ใจเย็น
ฮะ ไม่
ไม่ได้นะพี่เราจะพูดแบบนี้ไม่ได้
ได้ใช่ไหม ไม่ใต้สะพานไง
เอาพี่ไม้เอาไปเทตรงไหนอะพี่
เนี่ยพี่เอามาเนี่ย
เออ
เนี่ย
ตรงไหนเอ่ย
ที่เทอยู่เนี่ย ไม่คือพี่เอาวัวมาจากใต้สะพานลอยไงเกมคิดอะไรเนี่ย
แบบ
ใต้สะพานลอย
เช้าวันหนึ่งมีคนพบศพ วัวนอนตาย <chuckles>
อยู่ที่ใต้ชายกระโปรง
อยู่ที่ใต้สะพานลอย
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เออเอาชายกระโปรงอันนั้นมันก็ไม่ใช่นะพี่ <chuckles>
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นคือติดตื่นเต้นจนถึงขีดสุดแล้วหัวใจ <chuckles> แล้วก็ช็อกจนหัวใจหยุดเต้นแน่นอน
<laughs> โอ้สุดจัด แหมรถเสียปานี่ช่างหล่อเหลาซะเหลือเกินเดี๋ยวเอาไปโมใหม่นี่หล่อเลยอ่ะ
ไม่จะเอาไปโมอีกแล้วทุกคน
ใช่ครับรถเรามันต้องสุดทุกคันฮะทุกคนรถทีมงานเรา
เฮ้ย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 
นี่ดูอย่างเช่นรถดัมเกษตรชลบุรีคันนี้ มันช่างหล่อซะเหลือเกิน
เขาก็อวยรถเขาอะครับเออ
เอามันสวยจริงๆเนาะแล้วเสี่ยปาล์มเราไปไหนนี่อ๋ออยู่นู่น
<laughs> เรากำลังกลับรถอยู่พี่
โอ้โหแม่งใส่ได้โคตรเยอะว่ะปาล์มดูรถเองดิ
ในรอบปิดกองก็ได้พี่พี่ดึงไหลให้
มันไม่เทพี่เดี๋ยวดูพี่เท จนทะลุออกมาด้านนอกแล้วนี่
ผมถอยอะถอยอัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถอยอัดเลยอะ
ย่ามันโดนด้านนอกไม่เป็นไร โอ้โหดูครับทุกคนดูแม่งเทโคตรมันใส่มาอย่างเยอะ
รถติด
นะครับ
เอาพี่เอา
เดี๋ยวล็อกกลางนี่เดี๋ยวเรารับช่วงต่อล็อกกลาง อ้าว เน่ แน่
ไม่พอใส่ยากป่ะพี่ผมว่า
คุณศักดิ์ชัย คุณศักดิ์ชัย
คัน27แค่นั้นผมขายให้พี่ไหม200มาเอาไปเลย
ฮะ
200มาเอาไปเลย
20 บาทเอาไปเลยนะครับผมสำหรับ270คันนี้นะครับผมคุณศักดิ์ชัยบอกแบบนี้
ตอนนี้ปาล์มร้อนเงินครับทุกคน
ใช่ฮะ
แม่ผมขายหมดแล้วหาตังค์ซื้อแมคโครครับ
ร้อนเงินครับเพราะว่าตั้งแต่เขามีเมียมานี่คือเงินเขาออกมาอย่างออกอย่างไวครับทุกคนนะ
ได้เลยครับสายเปย์ครับระดับเสียเนาะ
ต้องมีได้ข่าวว่ามีฟาร์มเป็นของตัวเองด้วยอะ
ใช่ครับ
ได้แล้วครับ
โอ้โห เอ้าเอาผมอะไรเนี่ยบั๊กติด
เอ้าบักติดอะไร
เดินออกบ่ได้ เมื่อกี้ผมเดินในกองหญ้าแล้วผมติดออกไม่ได้โอ้หญ้าก็เยอะ
ดูแล้วมันเทได้อย่างเยอะว่ะ เนี่ยแล้วคุณน้อยเกมจะเทตรงไหนครับ
ผมก็โมโหเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมไปอีกอันหนึ่งดีกว่าเดี๋ยวผมไปเทไว้ที่อีกที่หนึ่ง
เย่เสร็จแล้ว
นี่ผมตัวลูกเสร็จละ
ติดก่อนได้เปรียบ
เปิ้นบาเจ้คนเมือง เปิ้นเปิ้นลาใจ
เอเคฟาร์มเราโคตรน่าอยู่อะ
ไอ้เจ้าอู้ใจใดบ่ออกอ่ะ
ดับเครื่องก่อนนี่ฮะทุกคนฟาร์มของเรานะฮะดูแม่งโคตรเท่ ฟาร์มผมนะฟาร์มผมนะ ดูวัวครับวัวเดี๋ยวเราจะเอาวัวไปขายนะครับเราเลี้ยงวัวขายนะทุกคนนะเดี๋ยวเรากำลังแบบสั่งทำรถอันนี้อยู่ครับทุกคนคือแบบเรากำลังซื้อรถขนวัวนะครับผมกำลังสั่งประกอบจากอู่นะฮะทุกคนนะ เดี๋ยวรอมันเสร็จนะทุกคนเราจะเอามาขนวัวนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับผม บอกเลย
วัวทุกคนนะ
ใช่ใช่ใช่รถขนวัวโคตรเท่อะบอกเลย เอาโดนทิ่มตูด เอาดำขายเนี่ยเอา
ดับไฟฟ้าเว้ย
คุณศักดิ์ชัยครับดำของคุณ ขีดแล้วครับ นู่นฮะ
<laughs>
คุณศักดิ์ชัยครับ
ไม่ขีดพี่ไม่ขีดไม่ขีด
เอาแล้วครับคุณศักดิ์ชัยเรา
อ้าว ติดแล้วติดแล้ว
<laughs> อ่ะ
เออเอ้า
โอ้โหตายละตายละ
ตอนนี้ผมก็พอดีเลยอะถึงตรงทางพอดีเลย
เย็ดเย็ดเย็ด รถเสียปาล์มครับทุกคนรถเสียปาล์มนะฮะ
ขายครับคันนี้ก็ขายครับขายหมดเลยครับ
เย็ดขายหมดเลยครับผม
ขายแพงนะครับ
เอ้า
ขายทุกสิ่งทุกอย่าง
1,200ครับ1,200ครับ1,200พอค่าตีกะหรี่ของปาล์มก็พอแล้วครับ
คุณน้อยเกมเทเสร็จหรือยังครับคุณน้อยเกมเทเกือบลงบ่อ
ขายเล่นครับ คันละ 300 มาเอาไปเลย อ่ะพี่ไหมคันละ300มาเอาไปเลย
ฮะ จัดไปครับ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลอกบ่อดีกว่า
เป็นเจ้าของเลยนะครับ จะเอาไปแจกว่าจะไปขายจะเอาไปขายหรือว่าจะเอาไปแจกก็ตามใจเลยนะใช่ป่ะฟาร์ม
ไม่ใช่ขายเล่นเฉย
ไม่ใช่เอ้ยอะไรเฉยๆไม่ใช่นี่สำเนียงเขาคนแบบเขาเท่นะไม่ใช่
สำเนียงอินเตอร์สายบอบอิตาลีพี่
ใช่
อ้าวปาล์ม
เอาคืน
ปาล์ม อยู่ดีๆก็อยากรู้ข้อมูลแบบนี้เหรอปาล์มมันข้ามขั้นเกินไปหรือเปล่า
โอ้ย ตีกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับคุณน้อยเกมครับปิดงาน
ติดแล้ว
ๆการต้องถูกถูกเสมอครับ
เลยครับคุณน้อยเกม
รถผมติดรถผมติดเออ
คุณน้อยเกมครับปิดงานได้เลยนะครับคุณน้อยเกม
โอเคครับแป๊บนึงนะพี่ขอจอดรถดีๆหน่อยพี่
โอเค
อ้าวเอ็งขับอะไรเองเนี่ยเกี่ยวลูกพี่ผมร่วงมากเลยตอนนี้ ไอ้ปาล์ม
นี่
เออเออ อ้าว ปาล์มลูกหาย
นี่ตีกัน ตีกันตีกันนักนี่ขายเลย
<laughs>
<laughs> เรียบร้อย
อ่ะ
เป็นไง
โอเคครับทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ครับต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยกันนะครับก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับจวบจวบ